สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้นะคะ มาอีกแล้วหลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะ เราลง เรื่องการเช็คของลงของ ไปแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมา เล่าเรื่อง ของ ไม่ครบของได้เข้ามาน้อยนะคะย้ำว่าอันนี้คือข้อเสียที่ ร้านเราเจอนะคะ ไม่ใช่ทุกร้านนะเราเจอ อันไหนดีเราบอกดีอันไหนไม่โอเคเราก็ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะ อย่าง แต่ละรอบใช่ไหมคะ อย่างที่บอกไปว่าเขาจะมีมาส่ง วันพุธแล้วก็ วันเสาร์ใช่ไหมคะร้านเรา แล้วทีนี้นะคะ ของ วันเสาร์น่ะจะเป็นวันที่หนูแบบขายดีมาก แล้วทีนี้เขาแบบว่าออกเท่าไหร่เขาจะเอามาให้เท่านั้น ใช่ไหมแต่คือเราขอไปแล้วตอนนี้คือเราให้ SC ขอของ ให้จำนวนแบบเพิ่มจำนวนให้เรานะคะ แต่ว่ายังขอไม่ได้ผ่านไป1 อาทิตย์แล้ว ก็เลยจะมา เล่าให้ฟังว่า เพราะว่าบางคนแบบ คนที่ยังไม่เปิดก็จะถามว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงนะคะ ข้อเสียที่ร้านเจอก็คือนี่แหละนะคะ อย่างแรกเลยคือ ของบางอันนี่คือขายดีมากแต่มาน้อย บางอันแบบมาวันเปิดร้าน รอบเดียวนะคะ <laughs> พอหมดแล้วตอนนี้ก็ยังไม่มาอีกเลยนะคะ พี่ๆปกติต้องมีรีโอใช่ไหมแต่รีโอหมดค่ะ ตอนนี้คืออยู่ในตู้หมดแล้วใส่หมดแล้วนะคะ วันนี้จะมาบอกแค่ข้อเสียนะ ถ้าทีดีผ่านมาเห็นก็นะคะ เราพูดความจริงนะ <laughs> ถ้าเห็นแล้วก็กรุณาส่งของให้ SC ด้วยนะคะ ส่งของให้ตามที่ SC ขอให้ด้วยนะคะนี่นะ ถ้าพี่ๆคนไหนโอเคกับ สิ่งที่หนูบอกไปนะคะ ก็ นะ จัดเลยค่ะ บางคนก็จะหงุดหงิดนิดนึงเนาะสั่งของแล้วไม่ได้อะไรแบบนี้ แต่อย่างอื่นโอเคไหมก็โอเคค่ะ ดี พวกนี้ก็ยังมีอยู่ ส่วนใหญ่ที่ขาดนะคะ พี่ๆก็จะมีแบบว่า พวกแอลกอฮอล์โซดาอย่างเงี้ยอย่างโซดารอบที่แล้วขาย2 วันขายหมดไปเข้ามาให้4 ถาดใช่ไหม รอบนี้เขาได้มาบ่เหรอเม วันเสาร์ที่แล้วโซดาได้มาถาดเดียว2 ถาดมั้ยแล้ววันนี้เหลือแค่ถาดเดียวค่ะ <laughs> ถาดเดียวนี่คือ ขายแบบทบกับก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ เนี่ยคือถ้าอย่างเราทำเองใช่ไหมเรารู้ว่าอันนี้ขายดีรอบหน้าจากที่เคยเอามา2 แพ็คเราต้องเอามา เพิ่มมากกว่า2 แพ็คใช่ไหมคะแต่ทีดีเขาเอามาให้เราเหมือนเดิม นอกจากว่าเราจะสั่งแต่ทีนี้ทางร้านหนูให้ SC สั่งไปแล้วนะคะพี่ๆแต่ว่ายังไม่ได้นะ รออาทิตย์จะ2 อาทิตย์แล้วนะคะ <laughs> แต่คืออย่างเหล้าขาวเนี่ยตั้งแต่เปิดร้านจนตอนนี้นะคะ เปิดร้านวันที่29 สิงหา ตอนนี้เหล้าขาวยังไม่ได้ขายเลยนะคะ นี่นะใครโอเคใครโอเคนะคะ ลูกค้าใครรับได้นะคะ ใครรับไม่ได้ใครหงุดหงิดกับอะไรที่หนูบอกตอนนี้นะ ไม่ต้องทำนะคะ <laughs> จริงๆนะคะ แต่ว่าถ้าไม่เป็นไรหรอกแล้ว ของรอก็ได้เขาเอามาส่งตอนไหนก็ขายตอนนั้นแหละใครรออะไรแบบนี้ได้ก็ เปิดเลยค่ะพี่เพราะว่าอย่างอื่นเขาก็ดีอยู่นะคะ ร้านสวยไหมร้านสวยไหม <laughs> นำเสนอร้านอีกแล้ว อย่างพวกนมนี่เหมือนกัน ไมโลกล่องใหญ่โอนตินกล่องใหญ่ ที่ไม่ใช่โอนตินสมาร์ทนะคะขายดีเหมือนกันนะแต่เอามาให้น้อยนะคะบางรอบรอบที่แล้ววันเสาร์ที่หนูลงไปอ่ะไม่มีเลยค่ะทั้งที่ของหมดนะคะอันนี้นะข้อเสียเต็มๆเลยก็คือเรื่องเอาของมานี่นะคะพี่ๆนะ ตัดสินใจเอานะ <laughs> ย้ำว่าอันนี้คือ ข้อเสียที่ร้านเราได้รับนะคะไม่ใช่ทุกร้านนะเดี๋ยวสิเมื่อวาน ไปหาตู้เพลินว่าเอ้ยที่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้เราพูดตามความจริงนะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยของน้อยไม่ขอหรือเปล่าขอแล้วเด้อจ้าแต่ว่าบ่ทันใดๆเด้อ เผื่อมี อะไรนะพนักงานทีดีมาดูก็นะคะ ตอนนี้ของในสต็อกก็เอามาเติมหมด อันนี้อย่างมาม่าเหมือนกัน อันเนี้ยที่เห็นอยู่นะคะ <laughs> ถามว่าข้างในมีไหมโบเบจ้า <laughs> อย่างเงี้ย เป็นลังแต่เขาเอามาอย่างละ รอบละแพ็คอ่ะพี่คิดดูนะคะ อาทิตย์หนึ่งส่ง2 รอบใช่ไหมแล้ว เอามารอบละอะอย่างยำจัมโบ้ เอามาให้หนู3 ห่อ3 แพ็คแบบเนี้ยไม่ใช่3 ห่อ3 แพ็คก็คือ30 ซองใช่ไหมเราก็แกะขายแล้ว1อะขายอันนี้วันเดียวก็หมดแล้วค่ะอีก2ใช่ไหมอันนี้เหมือนกัน คือเขาควรจะเพิ่มจำนวนเพราะว่า มันดูได้อยู่แล้วนะคะ ว่าเราแต่ละวันเราขายอะไรบ้างเงี้ย <laughs> ไลฟ์นี้ข้อเสียจัดเต็มนะคะ นี่เด้อ